เขาซื้อเนี่ยในแพลตฟอร์มออนไลน์เราเนี่ยปกตินะครับ มันจะแพงกว่าราคาสมาชิกนะ แพงกว่าราคาพิเศษแพงกว่าราคาสมาชิกเพราะในกลุ่มเราเนี่ย เราก็มีราคากลางที่วางขายกันอยู่นะครับ นี่คือให้กดเข้ามาตรงนี้ชื่อที่อยู่ผู้รับนะครับตอนที่เราจะพิมพ์ใบเสร็จ นะครับ พอเราจะพิมพ์ใบเสร็จชื่อที่อยู่ผู้รับให้เรามากดตัวดวงตาตรงนี้มันจะขึ้นเบอร์ ตัวที่เป็นรูปขนตาเมื่อกี้มันจะขึ้นเบอร์ เบอร์เนี้ยเราต้อง add ไลน์หรือโทรไปคุยกับเขาว่า พี่เห็นเราซื้อกับเรานะครับมาตลอดพี่อยากให้เราเนี่ย ได้สั่งซื้อเองในราคาที่ถูกกว่า TikTok ด้วย นะครับเราก็ส่งแนบลิงก์อันนี้ให้เขาสมัครบอกเขาเลยโทรคุยก็ได้ ใช้ชื่อแค่ใช้ชื่อกับเบอร์โทรต่อไปสั่งผ่านลิงก์ของพี่นะเดี๋ยวบริษัทก็จะจัดส่งมีใบเสร็จนะครับ รับประกันเรื่องเคลมเรื่องสินค้าด้วยถ้าสินค้าเกิดมีปัญหายังไง อันนี้เราต้องเปลี่ยนถ่ายลูกค้าออนไลน์มาอยู่ในระบบของเราดีกว่าเพราะว่ามันจะไม่เสียค่าธรรมเนียมค่า GP เราก็จ่ายให้กับ TikTok เนี่ยเหลือกำไรนิดเดียวบางทีขาดทุนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นฝากทุกคนเนี่ยทยอยเก็บเบอร์ได้เลยนะ คนเก่าๆเนี่ยหรือคนใหม่หลังจากนี้นะครับ เนี่ยทยอยเก็บเบอร์ได้เลย นะครับ ทุกแพลตฟอร์มนะลองดูว่า เราจะเก็บเบอร์ลูกค้าได้ยังไงนะครับ ต้องทำเป็น เหมือนที่บอกนะครับ ใน Google ปฏิทินน่ะ นี่เห็นไหมมันจะให้เห็นแค่เบอร์เราต้องรีบจดเบอร์นะเพราะว่า ถ้านะครับระบบ จัดส่งเนี่ยที่เราจัดส่งเนี่ยมันเข้าระบบแล้วเบอร์นี้จะหายไป เราจะกลับมาดูย้อนหลังไม่ได้นะถ้าเกิดสินค้าเขารับแล้วนะเพราะ TikTok มันกันไม่ให้พวกเราอะ ไปนั้นลูกค้ามันไปแย่งลูกค้ามันออกจากแพลตฟอร์ม นะครับเพราะฉะนั้นนอกจากจดชื่อแล้วนะครับอย่าลืมจดที่อยู่ด้วย เนี่ยเห็นไหมใส่แถวเบอร์ก็จะ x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  ไว้เห็นไหมครับแต่เราก็จดที่อยู่ตรงนี้ด้วยบริษัทพนัสโพธีกรุ๊ปจำกัด พนัสนิคมชลบุรีเนี่ยเราจดไว้ได้ชื่อกับเบอร์โทรแล้ว ตรงนี้เอาไปไหนเอามาลงใน Google ปฏิทินหรือในแอป เมื่อกี้ที่บอกเราก็พิมพ์ไปเป็นงานก็ได้ รายละเอียดนายนี้ชื่อนี้สั่งซื้อสินค้าวันนี้ เราก็พิมพ์ไปนะครับว่าจะให้เราโทรตามติดตามชวนสมัครสมาชิกวันไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็พิมพ์ไป แล้วก็สมมติเขาเคยซื้อตัวเจลว่านน่าจะใช้หลอดหนึ่งได้เดือนหนึ่งเราก็แจ้งคำว่าแจ้งเตือนทุกเดือน เราก็จะได้ติดตามลูกค้าหรือเราจะโทรหาเขาทุกสัปดาห์ก็ได้เราก็เลือกเป็นทุกสัปดาห์ แสดงว่าทุกสัปดาห์เนี่ยลูกค้าคนนี้ ปฏิทินของเรามันจะแจ้งเตือนซ้ำมาว่าวันนี้ต่อไปทุกคนเนี่ยในแต่ละวันนะครับมันจะขึ้นโชว์ว่าวันนี้ต้องโทรหาใครบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีกิจกรรมให้เราเลยตั้งแต่เช้านะครับ ในแต่ละวันในแต่ละวันอย่างเงี้ยมันจะขึ้นโชว์ นะครับเพราะถ้าตารางของใครแน่นตรงนี้แสดงว่า ทำงานได้มีประสิทธิภาพแล้วก็จะไม่หลงไม่ลืม อย่าลืมตามลูกค้าเก่าเพิ่มลูกค้าใหม่ ใช้แคมเปญนะครับแผนหน้าคู่ละ 14,000 นะครับ ซื้อได้ส่วนลดเยอะนะครับบอกต่อได้ส่วนแบ่ง ขายได้กำไรอันนี้มันจะเข้าเก็บของพวกเรา นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมีประโยชน์นะครับอย่างผมเองเนี่ยผมทยอยเก็บหลายวันแล้วนะลูกค้าที่มาเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ ร้านค้าทั้งหมดขายได้ไปแล้วทั้งหมดตั้งแต่เปิดร้านค้ามา ตึง
ขออนุญาตคุณตุป ขออนุญาตครับ
ครับ ครับครับพี่วัด
ช่วยตวนที่ปฏิทิน Google ปฏิทินให้หน่อยมันเริ่มต้นยังไง
ก็ทุกเครื่องของทุกคนมันจะมีคำว่า Google ปฏิทินถ้าไม่มีก็ไปโหลดแต่จริงๆมันเป็นแอปพื้นฐานสำหรับAndroid นะสำหรับคนที่ไม่ใช้ iOS หรือ iPhone แต่ผมเนี่ยผมจะใช้ Google ปฏิทินกับปฏิทินของ Android เลยมันก็จะมีกิจกรรมว่าเราทำอะไรนะครับ แต่แนะนำว่าให้เป็น Google ปฏิทินนะครับ มีไหมอ่ะ เครื่องใครยังไม่มีมั่ง พี่วัดแชร์หน้าจอมาหลักการเดียวกันกับเมื่อกี้เดี๋ยวสอนให้ กดได้ยังพี่ เอาอันนั้นออกเลื่อนได้ไอ้ปุ่มปากกาตรงนั้นเลื่อนได้ถูกต้องกดบวกได้เลย ชื่อกิจกรรมพี่ก็ตั้งเลย พี่ตั้งเลยนะสภากาแฟพี่ตั้งเลยเดี๋ยวสอนเลย แล้วก็มาข้างล่างนะครับ มาข้างล่าง ตรงเวลาเอา8 โมงถึง 10 โมงอ่ะพี่เลือกเป็น8 โมง ตรง0900นะ พี่ลองจิ้มตรง0900หน่อยเป็น0800เลื่อนมาเป็น08เลื่อนนาฬิกาตัวหน้าถอยหลังไป1เลขจาก9อยู่ตอนนี้ก็เลื่อนมาเป็น8โอเค แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างอีกทีนี้อันนี้เสร็จแล้วเวลาได้แล้ว นะครับเลื่อนลงมาอีก เลื่อนลงมาอีกที่ใต้สถานที่เลื่อนลงมาอีก ตรงเนี้ยอันนี้การแจ้งเตือน พี่จะให้แจ้งเตือนก่อน10นาที หรือกี่นาทีพี่จิ้มเลยของผมจะตั้งไว้2ช่วงก็คือก่อนชั่วโมงหนึ่งกับก่อน30นาทีอันนี้ก่อน กิจกรรมก็คือสมมติเราประชุม8โมงมันจะเตือนตอน 7:50 เพราะว่าก่อน10นาที พี่ลองจิ้มดู สถานที่เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีก่อน1ชั่วโมงก่อน1วันหรือเรากำหนดเองก็ได้เราจะให้เตือนพี่จิ้มคำว่า1ชั่วโมงไปด้วยอ่ะ ทำเครื่องหมายถูกมันจะเตือน2ก็คือ7โมงเช้ามันจะเตือนแล้วว่า8โมงเช้าจะมีสภากาแฟ นะครับ โอเคพี่กดกลับได้เลยตรงนี้ จืด อันนี้ก่อน5นาทีนะแล้วก็พี่เลื่อนลงมาข้างล่าง เลื่อนลงมาข้างล่างอีกนะครับ การเตือนซ้ำพี่การเตือนซ้ำ ที่เป็นคำว่าอย่าเตือนซ้ำอ่ะพี่ตั้งหน่อย จิ้มหน่อย พี่ตั้งเลยว่าทุกสัปดาห์ แสดงว่าวันอังคารทุกสัปดาห์เนี่ยมันจะเตือนแล้ว ในปฏิทินมันจะขึ้นเลยว่าทุกวันอังคาร8โมงเช้าจะมีสภากาแฟ ต่อมาพี่เลื่อนลงมาข้างล่าง โอเคเสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยมีปุ่มบันทึกไหมหรือเสร็จสิ้นไหม พอดีหน้าจอพี่ทำฟอนต์ใหญ่มันดูยากอยู่ ลองดูหน่อยว่ามีปุ่มบันทึกหรือเสร็จสิ้นไหม ถ้าไม่มีก็กดกลับได้เลยข้างบน ตรงซ้ำมาพี่กดกลับได้เลยกดบันทึกข้างล่าง นะครับตรงนี้จริงๆเอาไปปรับใช้ได้กับเนี่ยเห็นไหมทุกแสดงว่าทุกวันอังคารเนี่ย8โมงแต่พี่ไปเพิ่มวันพฤหัสกับเสาร์เข้าไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ลืมกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยมันจะเตือนเราตลอดนะครับสำหรับใครที่ยังทำไม่เป็นก็ดูตัวอย่าง ได้เลยนะครับ อย่างเช่น พรุ่งนี้เราจะมี coaching บอสเนี่ยนะ แต่เนี้ยเราก็ต้องตั้งแล้วนะครับเอาปฏิทินจากบริษัทมาตั้งแล้ว เราจะไม่ลืมแล้วมันจะใช้ประโยชน์ชีวิตเราก็จะบริหารเวลาได้ดีขึ้นเยอะนะครับเราจะไลฟ์สดจะติดตามลูกค้าเอามาลงในปฏิทินให้หมดนะครับ ลูกค้าคนไหนซื้อเมื่อไหร่ลง detail ได้เลยพิมพ์ได้หมดนะครับใช้เป็นประโยชน์มันมีหมายเหตุด้วย หมายเหตุว่าลูกค้าเคยซื้อตัวนี้ไปยังไงแบบนี้เราก็ทำได้เลยใครยังทำไม่เป็นเนี่ยแนะนำว่าต้องทำนะครับ ยุคนี้เนี่ย ถ้าเราไม่มีวินัยในการดูแลลูกค้าผู้บริโภครวมทั้งติดตามคนใหม่ของเรานะครับเข้าฟังก์ชันต่างๆนะครับมันก็จะยากนะครับ โอเคนะครับ